มันจะมันจะใหญ่ไปไหมโอ้โห
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
ก็ไม่เอาสุกมากนะ เอาลวกแต่ว่าไม่สุกเลยอ่ะ ใช่
นั่งตรงไหนคะ บาร์บีคิวค่ะ รับอะไรดีคะ
อันนี้หอยอะไรคะ หอย หอย หอยคาง หอยแครงค่ะ
หอยแครงด้วย
หอยแครงทำไมใหญ่จังอ่ะ ไม่ใช่หอยคางเหรอ
ไม่ใช่หรอค่ะหอย เอาสิ
สามร้อยมีกี่ใหญ่มากเลยอันเนี้ย
มันมีมันเหมือนมะม่วงดอง กินหมดเหรอ
หอยอะไรจะใหญ่ให้ทายนี่ฐานนี้ราคาเท่าไหร่ หอยใหญ่ๆนี้นะ ดูเลย ราคาสามร้อยมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตกกี่บาทสามร้อย อันละอันละสามสิบกว่าบาทไหมทุกคนนี่อะแต่มันใหญ่จริงนะเอาดูนี่ใหญ่มากนี่ ใหญ่บึ้มบึ้มแบบนี้เลยหอยแบบ
เกือบเท่ามืออะ
เกือบเท่ามือใช่ไหมแล้วน้ำจิ้มก็นี่ น้ำจิ้มก็คือแซ่บมาลุยมา เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ อ่ะเดี๋ยวจะชิมขอเป็นอันใหญ่ที่สุดแล้วกัน โอ้อันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้โหมันเยิ้มๆเลยอ่ะ
ดูแน่นมาก
มันจะมันจะใหญ่ไปไหมโอ้โห
จิ้มน้ำจิ้มด้วย
ใหญ่มากเลยอ่ะเดี๋ยวจิ้มให้ดูนะนี่นะ
เพิ่มความอร่อยอย่าอย่า อย่าโดนนะห้ามโดน
อย่าโดนใช่ไหมมันจะเผ็ดหนูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่งั้นหนูกินไม่ได้
อืม อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
อ่า
เนื้อมันแน่นมากเนี่ยแน่นแบบ
มีหา
ขา
หรือให้ป๊าป๊าแบ่ง
โอ้ใหญ่มากโอ้ใหญ่อะน้ำแบบมันหกอ่ะน้ำจิ้มมันหกอ่ะ
หรือให้ป๊าป๊าบ้าง
มันใหญ่มาก
เดี๋ยวป๊าไม่มี
มันใหญ่มาก
ตกใจเจ้ามัดเจอตา
อืม รู้หวานทุกคน อืม
อืม ซอสนี่ยังไงอะ
เค็ม
ซอสเหรอ
อร่อยมาก
ซอสอะ ซอสอร่อยเหรอ